ไผ่เป็นพืชชนิดเดียวที่มันไปในเรื่องของปัจจัยสี่ไผ่ยังไปได้อีกไกลอีกนาน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไมไผ่ไม่ไม่ได้ถูกยกระดับ เพราะว่าเราทำตามกระแสเราไม่จับจริงๆจังๆ เราไม่เอางานวิทยาศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้อง เช่นเรื่องของการก่อสร้างคณะวิศวกรรมทุกมหาลัยเนี่ยต้องให้ความสนใจกับการคำนวณแรงว่าไม้ไผ่แต่ละชนิดแต่ละขนาดของไผ่มันรับแรงได้เท่าไหร่ แล้วก็มันสามารถที่จะรองรับได้เนี่ยอันนี้ก็จะพัฒนาในเรื่องของการก่อสร้างได้อีก สวัสดีครับชื่อโชคดีนามสกุลปรโลกานนท์นะครับ โดยคนทั่วไปก็เรียกกันว่าลุงโชค ลุงมาทำการการเกษตรที่อำเภอวังน้ำเขียวตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก แรกๆยังไม่ได้ปลูกไผ่นะครับ แต่ว่าพอเราไปในเส้นทางพืชเศรษฐกิจพวกพืชไร่เชิงเดี่ยวไม่ได้ ก็หันมาปลูกต้นไม้ แล้วก็ไผ่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปลูกต้นไม้ แต่ว่าพอพอถึงจุดจุดหนึ่งก็เลยคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของเศรษฐกิจในครัวเรือนได้ ก็เลยคิดในเรื่องของการจัดการลำไผ่ให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ พอลุงเริ่มคิดในเรื่องของมูลค่าเน้นไปที่ไผ่ใช้ลำเนี่ยก็ได้สรุปว่าไผ่ที่เหมาะกับการใช้ลำที่ตลาดต้องการก็มีไผ่เลี้ยง ไผ่สังมนแล้วก็ไผ่ตรงสามชนิดก็คือไผ่เลี้ยงนี่ก็จะเป็นไผ่ขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดกลางก็เป็นไผ่สังมนไผ่ขนาดใหญ่ก็เป็นไผ่ตรง พอทำไปทำมาเนี่ยปรากฏว่าไผ่เนี่ยมันมันมากกว่าเศรษฐกิจ ก็คือมันให้เรื่องของความยั่งยืนไผ่เนี่ยก่อนที่เราได้ใช้ลำเราได้ใช้หน่อ แล้วก็ถ้าเราปล่อยหน่อมันไว้เนี่ยหน่อมันก็จะเป็นลำ ถ้าเราตัดลำมาใช้ปีต่อไปมันก็เกิดหน่ออีก ที่สำคัญคือเราไม่ต้องใช้ปัจจัยในการผลิตมากนัก เช่นปุ๋ยยา ประเด็นสำคัญของไผ่ที่จะทำยังไงให้มันเกิดความยั่งยืนก็ต้องเริ่มจัดการสวนไผ่ให้มันให้มันดีเราก็ต้องรู้นิสัยไผ่ไง ไผ่แต่ละชนิดนิสัยมันมันคล้ายกันนะ แต่มันไม่เหมือนกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นลุงค้นพบว่าไผ่ชนิดเนี้ยหน่อมันต้องออกด้านข้างไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่เขาออกหน่อมาเราอย่าด่วนใจร้อนที่จะไปกินเขาก็ปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาติ แต่หน้าที่ของเราก็คือเราตัดใช้ เราเอาลำที่มันเกิดก่อน ซึ่งมันอยู่ตรงกลางเอาออกเรื่อยๆตั้งแต่ไผ่อายุได้สองปีนะปลูกได้ตั้งสองปีเราเริ่มจัดการกอเลย พอจัดการกอตรงนี้ได้ ไผ่มันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย ไผ่เนี่ยพูดถึงในอดีตเนี่ยเราปล่อยทางธรรมชาติเลย แต่ว่าตอนหลังมาก็มีการยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คือเริ่มมีการใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ตอนหลังมามีการเพิ่มระบบน้ำ เพราะว่าไผ่เวลาเขาออกหน่อเนี่ยถ้าเราไปพึ่งพาฝนทางธรรมชาติ บางทีหน่อก็ขึ้นมาแล้ว ฝนทิ้งช่วงหน่อฝ่อพอหน่อฝ่อปั๊บเนี่ยหมายความว่าปีนั้นไม่มีไม่มีลำมาทดแทน เพราะฉะนั้น ตอนหลังเนี่ยลุงเริ่มพูดว่าถ้าปลูกไผ่ใช้ลำนะควรจะมีระบบน้ำช่วยในช่วงที่ออกหน่อนะแต่ว่าพอหลังจากที่เขาเป็นลำแล้วเนี่ยไม่ต้องให้น้ำปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติเพราะว่าถ้าเราไปเร่งน้ำในในในฤดูหนาวหรือฤดูแล้งเนี่ยทำให้เนื้อไม้ไม่แกร่งอีกแต่ว่าถ้าปลูกไผ่เพื่อบริโภคหน่อสดนะนะหรือไผ่ที่เป็นแปลงขยายพันธุ์ต้องมีระบบน้ำช่วยตลอดส่วนปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยคอกส่วนยาแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยโรคและแมลงค่อนข้างน้อยสำหรับไผ่ คนปลูกไผ่ต้องใช้ไผ่อะเพราะฉะนั้นลุงเริ่มการตลาดก็คือเริ่มใช้เองนะครับเช่นศาลาหลังนี้ปลูกไผ่เราก็ต้องใช้ไผ่พอเราใช้ไผ่เวลาใครมาเยี่ยมมาพูดมาคุยมาขอความรู้เราก็บอกให้เห็นว่าเนี่ยที่เราสร้างศาลาเนี่ยไผ่มันใช้ได้ขนาดนี้จริงๆนะใช้เวลาไม่นานอะแต่เราใช้นวัตกรรมบางอย่างเข้าไปช่วยทำให้คุณภาพของของวัตถุดิบของเราเนี่ยคงทนนะครับป้องกันมอดได้ก็ก็ใช้ไปเถอะตอนนี้ไผ่เนี่ยมีจุดอ่อนอยู่ก็คือเรื่องของมอดเพราะฉะนั้นกระบวนการแช่ก็คือเป็นการดึงแป้งหรือว่าดึงอาหารของมอดออกมาจากลำไผ่ซะแป้งออกมาเส้นใยยังคงเดิมความแข็งแรงก็เหมือนเดิมพอแป้งไม่มีมอดก็ไม่เจาะไผ่เลี้ยงไผ่ซางมนไผ่ตรงราคาต่างกันไผ่เลี้ยงนี่ราคาไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบสูงสุดนะไผ่ซางมนราคาสูงสุดประมาณสามร้อยห้าสิบไผ่ตรงเนี่ยประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพัน ในความยาวที่หกเมตรคนจะปลูกไผ่ควรจะเรียนรู้เรื่องไผ่ก่อนเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเราไม่เคยเรียนรู้เรื่องไผ่แล้วก็พอเราทำไปตามกระแสแล้วก็พอล้มเหลวเราก็ไปโทษไผ่เราไม่เคยโทษตัวเราว่าเราไม่ได้เรียนรู้ถ้าจะให้เกิดความยั่งยืนให้ใช้วิถีไผ่ไผ่ได้สอนในปรัชญาในการดำรงชีพที่ดีเพราะฉะนั้นใช้วิถีไผ่นะครับปลูกไผ่ใช้ไผ่ปลูกไผ่รักไผ่มองไผ่ในเชิงของคุณค่ามากกว่ามูลค่าและจะเกิดความยั่งยืน